แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนของวิธีการเพิ่มยอดไลค์แบบอีโมจิของในโพสต์ Facebook กันเนาะอ่ะแล้วเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงนะผมเดี๋ยวให้มาทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยเราได้กดรับมาที่ Google กันแบบนี้นะผมเราก็ให้มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามผมไปกันนะครับว่า smm-data.com แบบนี้ผมมาได้พิมพ์ค้นหาตามมา แล้วพอได้พิมพ์ค้นหาตามมาได้แบบนี้แล้วนะผมเราก็จะเด้งเข้ามาที่ในเว็บไซต์ผมในเว็บไซต์เขาก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลยนะพอเราเด้งเข้ามาเนาะจะมีให้ได้กดลงชื่อใช้งานการสมัครสมาชิกกันแบบนี้นะผมสำหรับใครที่ได้เด้งเข้ามากันแล้วเนาะไม่มีสมาชิกก็ให้สามารถที่จะกดสมัครสมาชิกกันที่ตรงด้านนี้ได้เลยแล้วผมเราก็กดสมัครไป แล้วพอได้กดสมัครกันมาแล้วผมในหน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาก็จะมีให้เราได้กรอกชื่อกรอกข้อมูลของเราไปแบบนี้แล้วผมแล้วก็มาที่ตรงล่างนี้เพื่อเพิ่มแล้วก็กดไอสมัครไปครับผมแล้วก็ท่านนี้ง่ายๆก็ได้เป็นการสมัครกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยแล้วผมก็มีขั้นตอนในการทำแค่นี้เองเนาะแค่กรอกชื่อกรอกข้อมูลอะไรไปแบบนี้เองนะผมแล้วก็จะมีในส่วนตรงที่ข้างล่างนี้ผมให้กดยืนยันไปเนาะ หรือว่าสำหรับใครนะผมที่เคยเข้ามาใช้งานกันอยู่แล้วแล้วมีสมาชิกกันอยู่แล้วในตัวของเว็บไซต์เนาะก็ให้ได้สามารถที่จะกดลงชื่อใช้งานในตรงหน้านี้กันไปได้เลยแล้วผมเรากดลงชื่อใช้งานกันไป และพอได้กดลงชื่อใช้งานกันมาแล้วหรือว่าได้สมัครสมาชิกกันมาแล้วผมที่หน้าต่างแรกเว็บไซต์ก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะแต่มีหมวดหมู่บริการให้เราได้สามารถที่จะมาเลือกทำการกันได้หรือว่าจะมียอดเงินที่อยู่ในส่วนต่างๆตรงด้านนี้ผมสองท่านนี้เนาะเราได้สามารถที่จะมาทำการในส่วนตรงด้านนี้กันได้นะผมหรือว่าสำหรับใครที่ได้เข้ามากันแล้วเนาะไม่มียอดเงินในส่วนตรงด้านนี้เลยแล้วผมหรือว่ายอดเงินอาจจะไม่เพียงพอเนาะก็ให้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ส่วนตรงด้านนี้กันได้หรือคำว่าเติมเงิน ที่ได้กดเข้ามากันแล้วที่ในส่วนของการเติมเงินนะผมที่หน้าต่างในการเติมเงินเขาจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะผมไม่กับเราสามารถที่จะกดเข้ามาเนาะก็ดำเนินการเติมเงินกันได้ผมแบบง่ายๆกันได้เลยแล้วผมก็จะมีหน้าตาแบบนี้เนาะหากใครที่เกิดสนใจผมอยากที่จะเข้ามาใช้งานหรือจะเข้ามาทำการอะไรยังไงผมก็ให้เพียงที่กดเข้ามาผมที่ในส่วนหน้าการเติมเงินนะผมเราก็กดเข้ามาแล้วก็เติมเงินกันนะผมเท่านี้ง่ายกับการเติมเงินเพื่อไปใช้บริการอะไรต่างๆกันได้เลยเนาะหรือสำหรับใครที่อยากจะเลือกช่องทางในการเติมเงินนะผมก็ยังสามารถที่จะกดเข้าไปที่คำว่าช่องทางกันได้ผมเพื่อเลือกช่องทางในการเติมเงินกันแบบนี้เนาะ หรือสำหรับใครนะผมในส่วนของหน้าต่างตรงนี้เดี๋ยวผมที่ในต่างเติมเงินเนาะเติมเงินยังไม่ได้แล้วหรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้วในตัวของเว็บไซต์ผมก็ให้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ในส่วนหน้าต่างในของเว็บไซต์กันได้เลยเนาะ แล้วก็พอเราได้กดกลับมากันแล้วที่ในส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เรานะผมเราก็จะมาเลือกที่หมวดหมู่และบริการที่ต้องการทำการกันได้เลยแล้วผมเราก็เลือกกันไปที่หมวดหมู่ เลือกกันมาแล้วที่หมวดหมู่นะผมเมื่อกี้เราได้ทำการนะผมเป็นการเพิ่มนะผมยอดและแบบอิโมจิของในเฟซบุ๊กนะผมก็อยู่ตรงนี้เราได้กดกันไป เลือกกันได้แล้วที่หมวดหมู่มีแค่นี้เราก็เลือกบริการนะผมบริการก็คือการให้เราเลือกว่าอิโมจิผมจะอิโมจิอะไรเนาะผมจะเป็นอิโมจิหัวใจแล้วแล้วกันนะผมก็เลือกไปเนาะและเลือกกันได้แล้วต้องหมวดหมู่และบริการแบบนี้นะผมทีนี้ง่ายๆเลยแล้วผมเราได้กดกลับมาที่ โพสต์เฟซบุ๊กของเราเพื่อทำการคัดลอกพอดีนะผม แล้วพอได้ลิงก์ผมของโพสต์เฟซบุ๊กเรากลับมาแล้วนะผมทีนี้ก็ให้ลิงก์มาวาง แล้วเราพอได้วางลิงก์กันได้แล้วแบบนี้ทีนี้ก็ให้เราได้ใส่จำนวนในการเราเพิ่มไปได้เลยผมใส่กันไป แล้วก็พอได้ใส่ทางนี้ก็ดำเนินได้แบบนี้ผมง่ายๆเพื่อทีนี้ให้เราได้กด2ตัวกันได้เลยนะผม ก็กดสั่งซื้อกันไปแล้วนะผมสั่งซื้อเขาก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกให้เราได้ดูกันได้แบบนี้เลยนะครับผมก็จะมีให้เราได้ดูกันได้แบบนี้เนาะหรือสำหรับใครได้สั่งซื้อกันไปแล้วนะผมอยากที่จะดูรายละเอียดสถานะออเดอร์ว่าเป็นยังไงแล้วผมก็ให้มากดดูที่ตรงด้านนี้กันได้ผมได้กดการสั่งซื้อแล้วผมอ่ะก็จะมีเป็นการแจ้งบอกยอดหรือสถานะหรือว่าจำนวนที่เราสั่งกันไปได้ให้เราได้ดูกันได้แบบนี้นะผมตามนี้กันเลยเนาะหากใครอยากจะดูรายละเอียดหรือว่าอยากที่จะเข้ามาเช็คออเดอร์ที่สั่งซื้ออะไรกันยังไงผมก็ให้กดเข้ามาดูที่ประวัติการสั่งซื้อตรงนี้กันได้เลยเนาะหรือหากใครนะผมได้เข้ามาเช็คงานหรือเข้ามาทำการอะไรต่างๆไปในตัวของเว็บไซต์ผมเกิดมีปัญหาและขัดข้องหรือว่ายังไงนะผมหลังจากการลองไปกันไปเนาะก็ง่ายๆเลยผมไปท่านผู้ชมได้สามารถที่จะกดเข้ามาในส่วนของตัวกันได้นะครับผมเพื่อมาทำการแจ้งปัญหาหรือสอบถามปัญหาแอดมินเนาะก็ได้กดเข้ามาที่ในส่วนของตัวแล้วผมแล้วก็มาพิมพ์หัวข้อความตรงนี้กันไปเนาะท่านี้ง่ายๆก็จะเป็นการแจ้งปัญหาหรือว่าเป็นการสอบถามปัญหาแอดมินกันได้ง่ายๆกันได้เลยเนาะ หรือสำหรับใครที่ได้เข้าใช้งานหรือว่าทำการอะไรต่างๆไปในตัวของเว็บไซต์แต่ผมไม่ได้มีปัญหาหรือขัดข้องหรือว่ายังไงเลยเราได้ใช้งานกันไปแล้วถ้าผมเกิดสนใจอยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เขาเข้ามาใช้งานตามเราดูเนาะเราก็ยังสามารถที่จะแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เขาเข้ามาใช้งานตามเราได้ง่ายๆผมไปเราจะกดเข้ามาที่ตรงนี้นะผมแล้วก็มาคัดลอกเนาะลิงก์ที่อยู่ตรงนี้ผมกดคัดลอกไปเลยแบบนี้ผมเราก็ไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักเนาะนะให้เพื่อนหรือคนรู้จักเราเข้ามาในลิงก์ที่เราส่งไปแต่นี้ง่ายๆก็ได้เป็นการแนะนำให้เพื่อนหรือคนรู้จักเราเข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันได้ง่ายๆกันได้เลยเนาะ หรือในส่วนต่างๆอะไรของใครแล้วผมที่ใช้งานกันไปแล้วอาจจะเลือกหมวดหมู่ยากหน่อยหรือว่าเลือกบริการแบบสับสนหน่อยนะผมก็ให้สามารถที่จะมาดูรายละเอียดของบริการหรือว่าอยากจะดูหมวดหมู่บริการอะไรกันแบบง่ายๆก่อนไปทำการก็ได้ผมเพียงแค่กดเข้ามาที่บริการทั้งหมดเนาะเขารวบรวมมาให้เราได้ดูกันได้หมดแบบนี้อยู่แล้วนะผมในส่วนว่าตามเว็บไซต์ตรงนี้หากใครเกิดสนใจหรือว่ายังไงก็เข้ามากันได้เลย อ่ะและก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลากันด้วยผมจะลองพาท่านผู้ชมกลับมาดูในส่วนของยอดไลค์อิโมจิเรากันดีกว่าเนาะ นี่เลยนะผมก็ตอนนี้มีอยู่11นะผมจะลองนี้หน้าจอกันดูเนาะเพราะเราปั๊มอิโมจิหัวใจไปผมก็เพิ่มขึ้นได้ยังเนาะ อ่ะก็แค่นี้เลยนะผมหลังจากทำการสั่งซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดไลค์ของอิโมจิโพสเฟซบุ๊กเราผมก็ได้เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้แล้วเนาะอ่ะว่าจากเมื่อกี้มีอยู่แค่11แต่ผมก็เพิ่มขึ้นมาแล้วผมเป็น145แล้วผมน่าจะมีเป็นการแถมหรือบวกกับของเก่าด้วยผมเพิ่มขึ้นมาถ้าเป็นขนาดนี้เลยเนาะอ่ะแล้วก็ง่ายๆแบบนี้เลยผมแต่ขั้นตอนในการทำนะผมสำหรับใครที่ดูกันไปแล้วเกิดสนใจอยากจะเข้ามาใช้งานหรือจะเข้ามาทดลองใช้งานอะไรยังไงนะผมก็ให้สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์ที่ผมแปะไว้ให้นะผมเพื่อได้เข้ามาใช้งานหรือจะเข้ามาทำการกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเดี๋ยวผมกันในตัวเว็บไซต์เนาะหรือหากสำหรับใครที่ได้เข้ามาใช้งานหรือเข้าทำการอะไรกันไปแล้วในตัวเว็บไซต์เนาะเกิดมีปัญหาในขัดข้องหรือว่ายังไงก็ยังให้สามารถที่จะมาแจ้งปัญหาแอดมินนะผมในตัวของ ตั๋วที่ผมได้สอนกันไปได้เนาะอ่ะแต่สำหรับการใช้งานของเว็บไซต์ก็ไม่ได้ยากอะไรเลยแล้วผมก็มีเพียงเท่านี้เองเนาะหากใครเกิดสนใจอะไรยังไงเข้ามาใช้งานกันเลยก็ได้นะครับผมในส่วนคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วด้วยเนาะอ่ะหากวันนี้พูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรพลาดกันไปผมพูดกระตุกกระตากอะไรยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยเนาะหรือถ้าใครได้ดูกันไปแล้วไม่ได้เห็นความพลาดอะไรเราก็ให้ฟังได้ต้องขอบคุณที่รับชมเนาะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอบคุณนะครับ